น้อง LISA แบล็คพิงค์ค่ะ แล้วก็โอปป้า TAEYANG จากวง Big Bang หลังจากได้ร่วม collab กันในเพลง Shoong นะคะ ซึ่งกระแสตอบรับก็ค่อนข้างออกมาดีมากๆ ล่าสุดเนี่ยยอดวิวใน YouTube ก็สำหรับ เอ็ม วี นี้ทะลุเกิน สี่สิบ ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เมื่อ สอง วันก่อนนะคะ ทาง The Black Label เขาก็ปล่อยเป็น Performance Video Making Film ออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกันไปแล้วด้วย ทางด้านน้อง LISA เองเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนนะคะ ว่าน้องเองก็เป็นแฟนคลับของรุ่นพี่ TAEYANG ตั้งแต่เด็กเลย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำเพลงกับพี่เขา ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ พร้อมกับบอกโอปป้า TAEYANG นะคะ ว่าขอบคุณที่พี่เลือกหนูมาร่วม collab กับพี่ในเพลงนี้ แล้วก็ล่าสุดค่ะมีแฟนๆ แชร์บางช่วงบางตอนนะคะ จาก TAEYANG Down to Earth Listening Party ซึ่งมีเสียงโอปป้าเขาได้พูดถึงน้อง LISA ในระหว่างที่เปิดเพลง Shoong ไปด้วย ว่าคุณรู้ไหมว่าผมได้เจอ LISA ตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นเด็กเลย จนตอนนี้เนี่ยเธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้ว แล้วก็การร่วมงานกันในครั้งนี้มันก็พิเศษแล้วก็มีความหมายกับผมมาก พร้อมกับบอกนะคะว่ารักนะ LISA อ่ะก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับพี่น้องคู่นี้ แล้วก็ล่าสุดค่ะทาง ไอ จี Story ของน้องลิสเองก็ได้มาอัพภาพนี้นะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าแหวนสวยมากค่ะ หนูจะใส่มันอย่างดี แล้วก็พี่เท่ที่สุดเลยนะ ก็เป็นว่าโอปป้า TAEYANG ส่งของขวัญมาให้น้องนะคะ แล้วตัวน้องเองก็ได้อวดรูปคู่โอปป้าปิดท้ายให้แฟนๆได้เห็นกันแบบนี้ด้วยค่ะ
You know, I met Lisa when she was re- really little, and now she, she became a superstar, and collaborate, collaborate together is really special, and it means a lot to me. Love you, Lisa.